คนไม่เชื่อในคำพูดอยู่แล้ว อย่าทำให้คนไม่เชื่อมากขึ้น รัฐบาล จะต้อง ชดใช้ประชาชน พอไม่รักษาคำมั่นสัญญา พูดอะไรเชื่อไม่ได้ มันเลยทำให้การพัฒนาการเมืองของเราเนี่ยมันถอยลงไปอีก คณะกรรมาธิการในการตรวจสอบเนี่ยจะไม่ให้ฝ่ายค้านเลย ฝ่ายค้านก็เสียงน้อยกว่ารัฐบาลเยอะมากแล้วนะคะ มันจะกลายเป็นว่าคนจะไม่เชื่อนะว่าคุณทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ถ้าคุณกลัวการตรวจสอบ องค์กรโดยรวมคำว่านักการเมือง หรือพรรคการเมืองทั้งหมดไม่ระบุว่าพรรคไหน จะอยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน มือในสภายังไม่เท่ากับศรัทธาประชาชน ก็น่าจะเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพใกล้เคียงกับรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารเลยนะ ก็หวังว่า จะสร้างผลงานเพื่อใช้หนี้ประชาชนที่เสียหายมา 17 ปีได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะแก่มั้ง มันก็เลยเป็น last chance ของเขาคือโอกาสทองสุดท้ายของเขา ก็เลยไม่ต้องคิดอะไรมากไง ตรงไปป่ะ ตรงไปป่ะ <laughs> เอาจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้เหนือความคาดหมาย นะคะ ตั้งแต่ตอนเซ็น MOU เดิมอยู่แล้ว มีคนมาถามบอกว่ารู้สึกเมื่อไหร่ว่า MOU จะถูกเบรก บอกก็รู้สึกมานานแล้วแหละ รู้สึกตั้งแต่วันแรกๆของการร่วม ประชุม ในการเซ็น MOU บอกว่ารู้สึกได้อย่างไร ก็คือ 1 รู้สึกจากการคำพูดการกระทำข้อแม้ตั้งแง่ต่างๆของบางพรรค กับอันที่2ก็คือถ้าคนจะทำงานร่วมกันน่ะมันไม่ใช่ลักษณะนี้ มันจะต้องเปิดใจแล้วช่วยกันจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่สำเร็จหรอกนะคะ เราบอกว่าเราจะไม่ร่วมการสืบทอดอำนาจของใคร ตามที่เราหาเสียงไว้ เราก็ทำตามคำสัญญา ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนที่จะต้องเป็นฝ่ายค้าน ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนค่ะ รู้ว่าผิดหวังให้กำลังใจ นะคะ แล้วเราก็ทำหน้าที่ที่เรามีอยู่ให้เต็มที่นะคะ ให้กำลังใจค่ะนะ ประชาชนผิดหวัง เมื่อผิดหวังก็จะต้องไม่อย่างนี้ดีกว่า ประชาชนไม่ไว้วางใจดีกว่า ไอ้ผิดหวังก็ผิดหวัง แต่ความไม่ไว้วางใจในคำพูดเนี่ยมันสำคัญ มันเหมือนกับล้มละลายทางด้านศรัทธาไปแล้ว ล้มละลายทางด้านคำพูด ล้มละลายทางด้านความเชื่อถือไปแล้ว มันทำอะไรก็จะยากขึ้นมานิดนึงล่ะค่ะ นะคะ หลังจากนี้เป็นยังไงก็ได้อำนาจเยอะนะคะเป็นรัฐบาลที่มีเสียงล้น มีอำนาจเยอะ แล้วก็ได้ แบ็กจากสว ได้แบ็กจาก ผู้มีกำลังอาวุธก็น่าจะเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพใกล้เคียงกับรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารเลยนะ ดังนั้นก็หวังว่า จะสร้างผลงานเพื่อใช้หนี้ประชาชนที่เสียหายมา 17 ปี ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็ช่วงที่มีการ ผสมพันธุ์ข้ามขั้วช่วงนั้นน่ะ ออกไปทานข้าวออกไปเดินตลาดเนี่ย เชื่อไหม ว่ามีคนมาร้องไห้เลยอ่ะ บอกผิดหวังมากทำไมเป็นแบบนี้ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ได้แต่ปลอบใจนะคะดังนั้น สิ่งที่จะฝากรัฐบาลก็คือว่า รัฐบาล จะต้อง ชดใช้ นะคะ ประชาชน เพราะตลอด 17 ปีมาเนี่ย นักการเมืองสองฝั่งเดิมเป็นฝั่งเหลืองกับฝั่งแดง เป็นผู้ create หรือสร้างความเกลียดชัง การที่เราได้สร้างความเกลียดชังจนไปถึงการชุมนุมต่อสู้บนท้องถนน ประชาชนเขามีอุดมการณ์อย่างแท้จริง เขาเชื่อเขาศรัทธานักการเมืองของแต่ละฝ่าย เขาศรัทธานักการเมืองจากฝั่งเหลืองฝั่งแดงอย่างแท้จริงด้วยความจริงใจ และเขาออกไปต่อสู้ ทั้งผู้ที่ไปต่อสู้ฝั่งสีเหลืองและสีแดงสูญเสียชีวิตเลือดเนื้อ สูญเสียทรัพย์สินอันนี้เป็นความเสียหายเรื่องที่สองละนะคะสร้างความเกลียดชังประเทศไม่สามัคคี สูญเสียเลือดเนื้อสูญเสียทรัพย์สินอันที่สามทำให้โอกาสประเทศเสียไป เยอะแยะหมดเลยกลายเป็น ลำดับหนึ่งของเอเชียตอนนี้เป็นลำดับโลเกือบทุกด้านไม่เฉพาะด้านเศรษฐกิจด้านการศึกษาคุณภาพชีวิตทั้งหมดนะคะ สามเรื่องนี้มันเกิดจากการที่นักการเมืองสร้างทั้งนั้น ให้คนที่นิยมตัวเองเนี่ยเชื่อศรัทธาแต่ถึงเวลาคุณมาจูบปากกัน ประชาชนทิ้งประชาชนเคว้ง ในอุดมการณ์ความเชื่อของเขา ของแต่ละด้าน ยังไม่สามารถรวมกันได้ นะคะ นักการเมืองรวมกันเพื่อผลประโยชน์แต่ประชาชนอยู่ด้วยอุดมการณ์ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะฝากถึงรัฐบาลนี่คือว่า คุณจะทำยังไงในมรดกบาปที่คุณได้ไปสร้างเอาไว้ ที่ทำให้เกิดความเสียหาย เป็นการบ้านที่รัฐบาลควรจะต้องตอบ รัฐบาลต้องทำงานอย่างหนักนะคะ ในการที่จะคืน เวลหรือคืนความมั่งคั่งความแข็งแรงทางด้านเศรษฐกิจของแต่ละครัวเรือนเนี่ย ที่เขาเคยมีมาก่อนสงครามการเมือง เมื่อ 17 ปีเนี่ย จะคืนให้เขายังไง อย่ามาทวงบุญคุณว่าเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำให้รัฐบาลทำให้ดีแล้วคุณทำให้เขาเสียหายไปเยอะแล้ว มันเสียหายไปจากสองส่วนคือนักสามส่วนนักการเมืองที่โกงปล้นเอาไป ให้นายทุน เสียหายมาจากนักการเมืองที่ทำงานไม่เป็นนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาและเสียหายจากความขัดแย้งของสองสีเสื้อ นะจนทำให้เกิดรัฐประหาร เมื่อเกิดรัฐประหารจะเห็นว่า ข้อตกลงทางการค้าต่างๆของเราที่เราเคยทำได้เยอะแยะ FTA เนี่ย ไม่มีใครมาทำกับเราเลยเพราะเรามีรูปแบบการปกครองเป็นเผด็จการ เขาไม่ส่งเสริม เราก็สูญเสียโอกาสทำให้เวียดนามแซงเราทำให้ประเทศมาเลทำให้หลายประเทศแซงเราไปหมดละ คุณจะชดเชยเขาได้ไง ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อชดเชย ทั้ง3เรื่องนี้ทั้งเรื่องความยุติธรรมด้านกฎหมายทั้งเรื่องในชีวิตทรัพย์สินนะคะศักดิ์ศรีนะคะนักการเมืองอาจจะได้คืนแต่ว่าประชาชนยังไม่ได้นะ อันที่2ก็คือต้องชดเชยสิ่งที่เสียไปทางด้านเศรษฐกิจนะคะที่มันเสียหายไปอันที่3โอกาสของเขาจากการที่เราถูกรัฐประหาร นะจะทำอย่างไร ไม่ใช่ไปเอากับคนทำรัฐประหารแล้วเพราะตอนนี้คนทำรัฐประหารและคนที่ถูกกระทำเขารวมกันแล้วคุณต้องไปคิดว่าคุณจะชดเชยประชาชนยังไง ถ้าเอาจากการกระทำที่เขาทำ ฝืนความรู้สึกประชาชนในความรู้สึกของเขาก็อาจจะเพื่อให้ได้อำนาจก็เลยไม่เสียงประชาชนไม่มีความหมาย แต่ขอให้ได้อำนาจก่อนเสียงประชาชนไม่มีความหมาย แต่เมื่อได้อำนาจแล้วจะทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงความยากลำบากของประชาชนนั้น ก็เขาคงจะไม่กล้าถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันจะทำให้ อำนาจในมือเขาเนี่ยหลุดไปเร็ว เขาก็คงพยายามจะทำแต่พยายามจะทำในรูปแบบไหน เช่น ทำเพื่อเอาใจประชาชนเอาเงินในอนาคต มาแจก เอาเงินในอนาคตมาลดค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊ส แบบนี้ไม่ใช่ คุณต้องแก้ให้ถูกจุดการลดค่าพลังงานทั้งหลาย นายทุนรวยเป็นแถวไม่ว่านายทุนอะไรก็แล้วแต่ แต่ประชาชนยากจนและมันคือ การเพิ่มขึ้นของค่าครองชีพมันคือเหตุหนึ่งของเงินเฟ้อดังนั้น คุณจะชดเชยยังไงถ้าคุณชดเชยโดยที่บอกว่า จะเอาเงินในอนาคตมาชดเชย เนี่ยอันนี้ไทยสร้างไทยไม่เห็นด้วยมันคือการสร้างหนี้ให้ประชาชนในอนาคต อย่างเรื่องของลดราคาน้ำมันภาษีสัมปทานมิตรเนี่ย ตอนนี้รัฐเก็บอยู่3 บาทนะคะกับ5 บาทนะเบนซินกับดีเซลเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าจะลด2 บาทเนี่ย เราคิดว่าอย่างน้อยควรจะลด3 บาท 3 บาทก็คือการ ไม่เก็บนะคะภาษีสัมปทานมิตรซึ่งก็เดิมในอดีตไม่เคยเก็บนะคะ สัมปทานมิตรน้ำมันเพราะถือว่า เป็นต้นทุนการผลิตพอลดภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันมันจะลดไอ้ภาษีท้องถิ่นมันจะลดไปด้วย มันก็จะทำให้ประชาชนใช้ น้ำมันได้ถูก อันนี้ต้องถกกันชัดๆแต่ที่รัฐบาลพูดมาก็เหมือนกับ ถามว่าทำได้ดีกว่านี้ไหมกับการลด2 บาททำได้ดีกว่า แต่ลดเพื่อเอาใจประชาชน มันอย่างเดียวไม่พอละ มันต้องลดเพื่อให้ควบคุมต้นทุนการผลิตและค่าครองชีพ ของประชาชนได้ นะคะนี่คือสิ่งที่ ไทยสร้างไทยจะต้องท้วงติง ในสภาและนอกสภาด้วย การเมืองจะอยู่ได้ด้วยความตรงไปตรงมากับประชาชนนักการเมืองต้องตรงไปตรงมาในยุคนี้นะคะนะซื่อสัตย์สำคัญที่สุดไม่โกง อันที่สองคุณจะต้องมีความจริงใจ กล้าพูดอย่างตรงไปตรงมา อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ อย่างไทยสร้างไทยเนี่ยตอนกระแสแก้112ไทยสร้างไทยก็ยืนอยู่พรรคเดียวนะ พรรคอื่นเอาแก้112หมด มีไทยสร้างไทยบอกว่าเราไม่แก้112เราคิดว่าเราตรงไปตรงมา ประชาชนจะเลือกไม่เลือกจะทัวร์ลงไม่ทัวร์ลงเอาให้ตรงไปตรงมาไม่ใช่พูดอย่างทำอย่างนักการเมืองต้องตรงไปตรงมา บอกเป้าหมายชัดเจนไม่แก้เพราะอะไร และจะช่วย ให้ความเป็นธรรม ในเรื่องของระบบกระบวนการยุติธรรมของประเทศอย่างไรเราเอาแก้ให้มันถูกจุดอันที่3นักการเมืองพรรคการเมืองต้องรักษาคำพูดกับประชาชนมันเป็นการเมืองยุคใหม่ซึ่งดีนะ คือประชาชนตื่นรู้ แล้วก็เท่าทันนักการเมืองและคาดหวังที่จะเห็นนักการเมืองเนี่ยซื่อสัตย์ต่อเขาไม่ใช่ซื่อสัตย์เฉพาะไม่โกงซื่อสัตย์ต่อคำพูดซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ได้สัญญาเป็นสัญญาประชาคมว่าจะทำให้เขา รักษาคำมั่นสัญญาเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญในการเมืองยุคนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นวันนี้ พอไม่รักษาคำมั่นสัญญาพูดอะไรเชื่อไม่ได้ไม่ตรงกับพูดตรงข้ามกับที่พูดหมดเนี่ย มันเลยทำให้การพัฒนาการเมืองของเราเนี่ยมันถอยลงไปอีก มันทำให้ประชาชนเนี่ยเสื่อมศรัทธา พรรคการเมืองจะอยู่ได้เมื่อประชาชนมี trust และมี confidence ต่อพรรคการเมืองนั้นๆ องค์กรโดยรวมคำว่านักการเมืองหรือพรรคการเมืองทั้งหมดไม่ระบุว่าพรรคไหน จะอยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชนมือในสภายังไม่เท่ากับศรัทธาประชาชน เรื่องผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยนะคะจริงๆแล้วก็ต้องตามมันมีเป็นระเบียบเลยเป็นชัดเจนตามกฎหมายก็คือต้องเป็นพรรคที่ไม่มี คณะรัฐมนตรีเป็นพรรคที่ไม่ได้เป็น ประธานรองประธานสภานะคะ ไล่เรียงเขาก็จะไล่เรียงจากลำดับหนึ่งก่อน ซึ่งถ้าก้าวไกลก็คงเขาก็บอกว่าเขาจะรอ คำวินิจฉัยของศาลนะคะก็คงต้อง รอว่าเป็นอย่างไรก็อันไม่มีปัญหาค่ะไม่มีผู้นำฝ่ายค้านก็ อภิปรายได้แต่เสียโอกาสตอนที่อาจจะต้องทำหน้าที่อื่นๆเช่นไปเลือกองค์กรอิสระอะไรต่างๆแต่ยังไงก็ต้องมีท้ายที่สุดก็ต้องมีแต่ว่าจะลงท้ายด้วยอะไรก็เดี๋ยวว่ากันนะคะ ส่วนกรรมาธิการเนี่ยที่ได้แสดงความเห็นไปเนี่ยก็ด้วยความหวังดีกับทุกฝ่ายนะคะ เมื่อรัฐบาลบอกว่าจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใส ซึ่งเราสนับสนุนเต็มที่ ก็ควรจะให้เครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจสอบกับฝ่ายค้านเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ นะ ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ก็ได้ให้คณะกรรมาธิการในการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นปปช.ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระเนี่ยอยู่กับฝ่ายค้านนะ ขณะนั้นเขามาจากแบบ พวกทหารนะเขาก็ยังกล้าให้ กรรมาธิการเหล่านี้นะคะแล้วก็รัฐบาลอื่นๆก็เป็นแบบนี้นะคะมีหลายรัฐบาลที่เป็นแบบนี้ ดังนั้นถ้าครั้งนี้จะมาตั้งเป้าบอกว่า องค์ คณะกรรมาธิการในการตรวจสอบเนี่ยจะไม่ให้ฝ่ายค้านเลยฝ่ายค้านก็เสียงน้อยกว่ารัฐบาลเยอะมากแล้วนะคะรัฐบาลเสียงล้นเหลือเกิน แล้วไม่ให้เครื่องมืออีกมันจะเป็นเรื่องแปลกนะคะ มันจะกลายเป็นว่าคนจะไม่เชื่อนะว่าคุณทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถ้าคุณกลัวการตรวจสอบนะคนไม่เชื่อในคำพูดอยู่แล้วอย่าทำให้คนไม่เชื่อมากขึ้นนะคะ ให้เถอะนะคะในเรื่องของกรรมาธิการในการตรวจสอบให้เครื่องมือก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้ฝ่ายรัฐบาลด้วยเพราะว่าการทุจริตนั้นมันไม่ได้แปลว่ารัฐมนตรีเป็นทุจริตแต่มันการทุจริตมันเหมารวมไปถึงเรื่องของค่าการเรียกรับเงินอย่างที่เป็นข่าวมา 2-3 วันอย่างเงี้ย ก็ให้ฝ่ายค้านเป็นหูเป็นตาไม่ดีกว่าเหรอช่วยกันทำงานนะคะ และรับรองค่ะสำหรับไทยสร้างไทยนะ อะไรที่รัฐบาลทำดีจะหนุนให้เต็มที่เลยแต่อะไรทำไม่ดีก็จะติติงติติงแล้ว อะไรทำให้เกิดความเสียหาย ต่อประชาชนหรือมีการทุจริตอันนี้เราจะตรวจสอบอย่างไม่เว้นเหมือนกัน